Mastermind เนี่ยคือสองคนขึ้นไปที่มีเป้าหมายเดียวกัน ถ้าเกิดเราไปสังเกตดีๆบุคคลระดับโลกนั้นเราจะไม่ได้ทำอะไรด้วยตัวคนเดียว สตีฟ จ็อบส์เขาก็จะมีคู่หูของเขา สตีฟ วอซเนียกอะไร Microsoft บิล เกตก็จะมีสองมีคู่หู มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็จะมีสอง สองทั้งนั้น Mastermind ก็จะทำหน้าที่ ทำให้ใจตอนที่อ่อนนะ อีกคนจะมาให้กำลังใจ เพราะฉะนั้นเป้าหมายมันจะยังอยู่ แต่ถ้าเราทำคนเดียวพอเจออุปสรรคนะ มันจะทำให้ มันสู้ไม่ได้ แล้วมันก็จะพูดว่า อยากจะเลิก อยากไม่อยากทำแล้ว เบื่อจัง ถ้ากรณีที่ทั้งสองคนนั้นความสัมพันธ์ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่เคยทะเลาะกันเลย ก็ได้เอาไปเป็น mastermind ได้ แต่ถ้ายังทะเลาะยังงองแงงยังดราม่า ใช้เป็น mastermind ไม่ได้ เพราะว่า พอมีปัญหาทะเลาะกันก็คืออยากจะหยุดแล้วแหละมันมันมันว่าเออไม่ทำแล้วอยากจะเลิกทำแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่มีปัญหากับคู่ชีวิตบ่อยๆ หรือคู่ชีวิตไม่ยอมลงให้หรืออะไรก็ตามจะต้องหา mastermind ที่เป็น เพศเดียวกัน มามายกกำลังใจตัวเอง ตอนที่อ่อนแรง อันนี้ประโยชน์อันแรกของ mastermind อันนี้สำคัญมาก แต่คนที่จะเป็น mastermind เราจะต้อง มีเป้าหมายเดียวกัน มีคุณค่าเดียวกัน value เดียวกัน หมายความว่ามีความชอบเหมือนกัน มีความเชื่อเดียวกัน อย่างเช่น ความเชื่อสูงสุดแบบนี้ ถ้าบางคนมีความเชื่อด้านศาสนาที่ไม่ตรงกันนะ บางคนบอกว่าจะไปสวรรค์ทางนี้ อีกบางคนบอกว่าไปสวรรค์ต้องไปอีกทางนึง ไม่ได้ละ เป้าหมายอ่ะคล้ายกัน แต่วิธีการเดินทางอ่ะต่างกันเลยนะ แต่จุดมุ่งหมายเหมือนจะเหมือนกันอ่ะ ไม่ควรเป็น mastermind ในทางฟิสิกส์อ่ะ เขามีการทดลองอันหนึ่งของควอนตัม เขาเอาอิเล็กตรอนเนี่ย ยิงยิงอิเล็กตรอนไปรูรูหนึ่ง แล้วก็ด้านหลังเป็นฉาก แล้วก็เขาก็จะ mark จุดที่อิเล็กตรอนไปไปปรากฏบนฉาก พอมีหนึ่งรูอ่ะ อิเล็กตรอนที่ปรากฏบนฉากก็จะมีแค่จุดเดียว แต่พอเปลี่ยนรูเป็นสองรู สองรู อิเล็กตรอนที่ปรากฏในฉากอ่ะ มันไม่ใช่สอง มันจะเป็น infinity คือไม่จำกัด หมายความว่ายังไง รูตัวเนี้ย เปรียบเสมือน จิตของคนหรือสมองของคน ตอนที่เขาอ่ะใช้ความคิดเขาคนเดียว ความเป็นไปได้มีแค่หนึ่ง พอเขามี สอง สองความคิดนะ ความเป็นไปได้ไม่จำกัดเลย และตรงนี้มันสำคัญยังไง สมมติว่า เวลาเราทำธุรกิจ เรามีสมองของเราคนเดียว ใช่ไหมแล้วเรากำลังหาลูกค้าหรือหาในทุนมาทำกับบริษัทเราพอเรามีคนเดียวเนี่ยลูกค้าที่เข้ามาก็จะเป็นคนเดียว พอลูกค้าคนหนึ่งต่อเราคนหนึ่งอ่ะการต่อรองเราก็จะไม่ไม่แข็งแรงนี่คือประโยชน์ของ Mastermind อันหนึ่งที่เป็นโมเดลกับควอนตัมฟิสิกส์พอคนเดียวไอเดียจะมีแค่หนึ่ง แต่พอสองคนไอเดียมันไม่จำกัดเพราะอะไรเพราะว่าคนสองคนที่ดีต่อกันนะ เวลา คนคนหนึ่งมีไอเดียอีกคนหนึ่งซักถามไอเดีย มันก็จะแตก ไอเดียมันก็จะแตกแขนงออก พอคนนี้มีไอเดียอีกทีหนึ่ง อีกฝ่ายก็ไปถามกลับ ไอเดียที่มีหนึ่งมันจะแตกเป็นสองเพราะฉะนั้น จากหนึ่งก็จะกลายเป็นสองสี่หกแปดสิบมันมันจะย่อยไอเดียเพราะว่ามันจะมีคนคนหนึ่งมาถามเพื่อกระจายตัวไอเดียออกมาเขาถึงเหมือนกับว่าเวลาอยู่ด้วยกันสองคนขึ้นไปถึงไปได้แต่ว่าสองคนนี้จะต้องไม่ใช่แบบเหลื่อมล้ำนะคนหนึ่งหัวหน้าคนหนึ่งลูกน้องอะไรจะต้องระดับทันกันคุณค่าทันกันถ้าเกิดอยู่เป็นแบบลูกน้องกับหัวหน้าพอไอ้ไอ้ลูกน้องเสนออะไรไปหัวหน้าบอกไม่เอาตามคุณนี่แหละมันจะไม่ใช่ mastermind เออเหมือนหัวหน้าเสนออะไรไอ้นี่ไม่กล้าขัด กลัวโดนไล่ออกไอ้นี่ไม่ใช่ mastermind แต่ถ้า mastermind มันจะอยู่ระดับเดียวกันแล้วก็พอไอ้นี่เสนอไอเดียมาไอ้ตัวเนี้ย จะถามคำถาม เพื่อย่อยไอเดียให้ออกมา เพราะฉะนั้นหนึ่งไอเดียของคนเนี้ย จะออกไอเดียเป็นร้อยๆเลย get ไหม